ค่ะก็จะดูน้ำแข็งก่อนนะคะ น้ำแข็งถ้าเราเอาออกมาจากช่องฟิตนะคะเขาจะมีความแข็งเกินไปนะคะ เราต้องวางทิ้งไว้นะคะ สิบห้า นาทีค่ะ น้ำแข็งถึงจะมีความอ่อนนะคะ หรือว่าถ้าจะให้เร็วกว่านั้นเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ หกร้อย วัตต์ สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วมาวางทิ้งไว้นะคะ สักประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ เราก็จะได้น้ำแข็งที่กำลังพอดีกับการทำน้ำแข็งใสให้ออกมานุ่มฟูนะคะ หรือเพื่อนถ้ามีเครื่องที่ขูดน้ำแข็งใสแต่ว่าเป็นราคาไม่สูงมากนะคะ แต่อยากให้ได้เกล็ดสวยนะคะ ก็คือว่า ตอนที่จะแช่น้ำให้แข็งนะคะ ก็ ใส่น้ำตาลค่ะ ผสมกับน้ำไปนะคะ น้ำตาลเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของของน้ำหนักของน้ำนะคะ แล้วก็แช่แข็ง เวลาเอามาขูดนะคะ ก็จะทำให้ได้เกล็ดที่สวยเหมือนกันค่ะ จะให้เพื่อนๆลองดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นเกล็ดหิมะแบบนี้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เกล็ดหิมะแบบนี้เลย ค่ะเพื่อนๆเห็นเกล็ดน้ำแข็งไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้ว เขาจะมีความนุ่มมากนะคะ นุ่มฟูเหมือนหิมะเลย นะคะ เนี่ยใบมีดเราก็ปรับเอาได้ จะเอาจะเอาให้ละเอียดแค่ไหน หรือว่าจะเอาเป็นผงก็ตามใจเรานะคะ จะบอกว่านุ่มฟูมากค่ะ อือหือแล้วก็เดี๋ยวราดน้ำแดงนะคะ จะเป็นอะไรที่แบบ น่าอร่อยมากเลยค่ะ เห็นไหมเทคนิคง่ายๆค่ะ แหม่มได้เทคนิคนี้นะคะ มาจาก รายการทีวีของญี่ปุ่นนะคะ เลยนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาทำน้ำเชื่อมกันค่ะ มีน้ำเชื่อมอร่อยอร่อยหลายเมนูน้ำเชื่อมเลยนะคะ เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ ค่ะ ก็จะราดน้ำแดงไปนะก่อนนะคะ เนี่ย เห็นไหมเอ่ย นุ่มๆเลย มาน้อยจังมัมมัมกันค่ะ มันจะเย็นไหมลูก อ่ะ เย็นนะ อ้าเย็นเย็นเย็น เย็นจังเลย ฉันขอไหม อืม อ้าเย็นเย็นเย็น <laughs> นัวจังเย็นค่ะ เฮ้ เอ้ย เย็นจังเลยแม่ เย็นจังจังจ๋าเย็นไหมลูก เย็นไหม น้ำแข็งนุ่มๆเลยเย็นเย็น เอ้ย เย็นจังเลยแม่พี่จิมา พี่จิมาลูกให้พี่จิกินด้วยไหมคะ พี่จิหนูอยากกินไหมลูกน้ำแข็งใสอ่ะ แม่ให้กินน้ำแข็งอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้พี่จิกินหน่อย อ่ะพี่จิ กินไหมล่ะ น้ำแดงนะ โอ้โหเย็นจังเลยพี่จิก็ชอบอ่ะสิเนี่ยพี่จิร้อนอ่ะ เย็นไหมลูก โอ้ยเย็นจังเลยแม่เย็น <laughs> เนื้อจังมาแล้ว สายตามองว่าจะมีอะไรให้เล่นอีก มาแล้วหนูจะซนอะไรดีนะ มองคอมแม่แล้ว มา แล้ว